วันนี้กวักมือเรียกนะฮะกวักมือเรียกคนที่เคยเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยเก่าถูกยุบพรรคและต้องออกไปเนี่ยนะฮะ
อืม
ออกไปเคว้งคว้างอยู่พักหนึ่งเนี่ยนะ ตอนที่สมัยอยู่กับคุณพ่อมาตั้งแต่ไทยรักไทยไทยรักไทยถูกยุบนะครับพอเป็นเพื่อไทยก็เข้ามาแหละแต่พอคสช.เข้ามายึดอำนาจเสร็จปุ๊บ
ค่ะ เขาก็ขยายออก
คนกลุ่มนี้ก็เคว้งกันไปแล้วก็มาช่วยงานพลังประชารัฐวันนี้กวักมือเรียกแล้วนะ
คือเมื่อวาน
สมาชิกส่วนหนึ่งนี่มาแล้วนะเหลือตัวพ่อยังไม่มา
ใช่ ก็พยายามที่จะไปตั้งคำถามผู้สื่อข่าวก็ถามไงจ่อไมค์ตลอดเลยว่าตกลงยังไงเนี่ยนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์และคุณสมศักดิ์บอกว่ารอคุณสุริยะออกมาตอบจะขยับสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็ว่ากันไปเนี่ยนะคะแต่ว่าทางด้านของหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยเนี่ยอย่างแพทองธารชินวัตรเนี่ยนะคะก็บอกว่ากระแสข่าวที่พูดถึงเรื่องของจะมีบิ๊กเนมอย่างกลุ่มของคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยกลับมาหรือว่าย้ายมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยตัวเองก็บอกแบบนี้บอกว่ายินดีต้อนรับศิษย์เก่าของพรรคไทยรักไทยและก็พรรคเพื่อไทยทุกท่านมองว่าถ้าใครก็ตามที่มีเป้าหมายต้องการพัฒนาประเทศก็ยินดีไม่ได้พูดถึงเรื่องของตำแหน่งอะไรแต่พอไปถามหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอย่างคุณหมอชลน่านศรีแก้วเนี่ยนะคะก็บอกว่าเรื่องของการตัดสินใจอันนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่เขาแล้วแต่คุณสมศักดิ์แล้วแต่คุณสุริยะเพราะว่าในพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้มีการคุยกันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทั้งสองคนสสในกลุ่มของคุณสมศักดิ์ของคุณสุริยะบางคนก็ย้ายมาเป็นว่าที่ผู้สมัครสสของเพื่อไทยแล้วนะอันนี้ก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้แต่เมื่อวานเนี่ยมันมีสัญญาณไงคะว่าเขาก็ให้รอไงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็อาจจะมีการชัดเจนมากขึ้นแล้วก็บอกว่าเรื่องของหน้าที่อย่างเช่นพรบอุ้มหายเนี่ยมีการผลักดันไปแล้วถ้าหมดวาระตรงนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไปทำงานอะไรต่อก็หมดหน้าที่ก็ว่ากันไป
ครับ ครับ ครับซึ่งสาระของคุณสมศักดิ์เนี่ยครับที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ก็พูดชัดนะครับบอกว่าตนเองนี่ตั้งแต่เป็นสสมาเนี่ยนะตั้งแต่เป็นสสมาเนี่ยนะไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลยนะ
อ๋อใช่
ถ้าเลือกได้เนี่ยก็อยากจะเป็นฝ่ายรัฐบาลแหละ
อืม
นะครับตั้งแต่เป็นสสมาเนี่ย ไม่เคยเป็นฝ่ายค้านเลยไม่ถนัดเป็นฝ่ายค้านยังไงก็ไม่รู้ <laughs> หลายคนบอกว่าโอ้โหคุณสมศักดิ์นะท่านรัฐมนตรีพูดแบบนี้ คือยังไงอะแนวทางอุดมการณ์หรือพร้อมจะจับมือจับขั้วกับใครก็ได้เหรอที่ทำให้ตัวเองได้เป็นรัฐบาล ไม่ได้สนใจเลยว่าแนวคิดอุดมการณ์ของตัวเองมันจะยืนหยัดแบบนั้นแบบนี้เหรอสนใจเพียงแค่ว่าอยู่ไหนก็ได้ขอให้เป็นรัฐบาลอยู่ไหนก็ได้ขอให้เป็นรัฐมนตรีหรือไม่นี่เป็นประเด็นคำถามใหญ่เลยนะฮะวันนี้ก็เลยไปตรวจสอบดูข้อมูลดูประวัติของคุณสมศักดิ์ว่าเป็นดังที่คุณสมศักดิ์เคยพูดถึงหรือไม่นะฮะไปตรวจสอบเนี่ยนะครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะฮะนักการเมืองลายครามเนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอศรีสำโรงเกิดที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยปัจจุบันนี้ก็68
อืม ค่ะ
ปีแล้วนะ โอ้โหถามว่าแก่ไหม ก็อยู่ในวัยกลางๆไม่แก่ตามวัยนะ
ไม่อ้าวใช่ๆไม่แก่มากไม่แก่มากค่ะ
ยังดูหนุ่มๆ ไม่เขาออกกำลังกายไง
อา
นักกีฬาฟุตบอล ปัจจุบันเนี่ยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะแล้วก็เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐนะตำแหน่ง ในพรรคพลังประชารัฐก็เป็นประธานคณะกรรมการรณรงค์หาเสียงการเลือกตั้งของพลังประชารัฐถูกมอบหมายให้ดูในพื้นที่ภาคใต้ นึกสภาพนะลุงป้อมจรดปากกาสุริยะสมศักดิ์ดูพื้นที่ภาคใต้นะเตรียมสู้ศึกเลือกตั้งนะแต่เจ้าตัวนี่ส่งบรรดาลูกน้องทีมสุโขทัยนี่ไปอยู่เพื่อไทยหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
เหลือน้องสาวไว้คนเดียวอ้าวแล้วยังไงนะครับ
น้องสาว
ท่านจะอยู่ยังไงท่านกำกับดูแลที่ต้องเลือกตั้งให้ได้ท่านอยากเป็นรัฐบาลต่อท่านก็ต้องให้พลังประชารัฐมีเสียงมากๆแต่วันนี้ท่านส่งคนที่จะมีเสียงให้คะแนนพลังประชารัฐไปอยู่เพื่อไทย
อืม
แล้วเขาจะได้แล้วท่านจะได้คะแนนเสียงเหรอ
ง่ายๆคือสสในมือไม่มีแล้วอ่ะ
คุณสมศักดิ์เนี่ยนะฮะเป็นบุตรชายของคุณประเสริฐเทพสุทินผู้รับเหมารายใหญ่นะในอำเภอศรีสำโรงนะมีน้องสาวก็คือดร.พันศิริกุลนาถสิริเดิมชื่อลำเพย เทพสุทินนะครับสสสุโขทัยคนนี้แหละยังอยู่ที่พลังประชารัฐไม่ไปเพื่อไทยนะฮะ คือคุณสมศักดิ์เนี่ยนะครับเส้นทางทางการเมืองเนี่ยนะโอ้โห เป็นสสตั้งแต่ปี 2523 เริ่มเล่นการเมืองก่อนเริ่มเล่นการเมือง 2523 เป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นสจนะฮะเป็นสจสุโขทัยอำเภอศรีสำโรงนะครับ 2526 ลงเลือกตั้งสสครั้งแรกจังหวัดสุโขทัยสังกัดพรรคกิจสังคม เลือกปุ๊บได้เป็นสสเลยนะฮะ โอ้โหเป็นสสมาอย่างยาวนานตั้งแต่ 2526 ถึง 2539 ที่สังกัดพรรคกิจสังคมไม่เคยสอบตกครับพี่น้องเป็นยังไงนะฮะ 2535 ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีครั้งแรกในรัฐบาลของพลเอกสุจินดาคราประยูรตอนนั้นนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในปีเดียวกันเปลี่ยนเป็นรัฐบาลคุณชวนหลีกภัยชวนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็นั่ง คมนาคม นะครับ จากคมนาคมในรัฐบาลในชวน 2538 รัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธพรรคความหวังใหม่ก็นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอีกอันนี้ยังเป็นพรรคกิจสังคมอยู่นะ 2540 นะครับถูกปรับนะปรับครม.ก็ถูกโยกมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนี่กี่กระทรวงแล้วนับไว้ดีนะคุณม้วย 2540 ปีถัดมาอันนี้เป็นรัฐบาลของนายชวน2นะฮะเพราะว่า พลเอกชวลิตยุบสภาเนื่องจาก ค่าเงินบาทลอยตัวปี 40 นะครับ2วิกฤตต้มยำกุ้งนะครับก็มาเป็นรัฐบาลคุณชวน 2540 รัฐมนตรีคุณสมศักดิ์ก็ได้เป็นรัฐมนตรีอีกนะฮะเข้าร่วมรัฐบาลนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมโอ้โห เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากเป็นหมอก็ได้นะ
จะเป็นคมนาคม
เป็นคมนาคมก็เป็นได้เป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมก็เป็นได้ถัดมา
เป็นอุตสาหกรรม
2544 อันนี้ย้ายนะจากพรรคกิจสังคมไปสังกัดพรรคไทยรักไทยอยู่กับคุณทักษิณชินวัตรแล้วเนี่ยนะฮะก็ลงสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคไทยรักไทย ปี 2544 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ 2545 นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมต่อนะครับ 2546 ไปที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์อันนี้เป็นสิ่งที่คุณ สมศักดิ์นี่ชอบมากถนัดมากเพราะว่าคุณสมศักดิ์เนี่ยเขามีโครงการหนึ่งซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นสแตมป์ติดตัวคุณสมศักดิ์เลยจะไปที่ไหนก็จะพูดแต่โครงการนี้โคล้านตัว
โคล้านตัว
รณรงค์ให้พี่น้องทั่วประเทศเนี่ยนะได้เลี้ยงโค เนี่ยพี่น้องเลี้ยงตัวเมียเลี้ยงตัวเมียเสร็จปุ๊บพอตัวเมียออกลูกเนี่ยเราก็ได้ลูกมันกลับมานะคุณก็ทำคล้ายๆกับเป็นสหกรณ์เสร็จเลี้ยงได้หลายตัวเสร็จแล้วเอาตัวเมียมาคืนแล้วไปให้คนอื่นเลี้ยงต่อก็ไปออกลูกอีกเลี้ยงต่อเนื่องกันไปแล้วก็ขายโคโอ้โหมีเงินล้านแน่นอนพูดตั้งแต่ปี 2546 ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะก็ยังพูดอยู่
ค่ะ
<laughs> แม้จะล้านตัวจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่ว่านโยบายนี้คุณสมศักดิ์ก็ยังเดินเรื่องนี้ต่อ 2547 นะครับปรับครม.ก็เลยโยกมานั่งลอยๆก็คือนั่งรองนายกเท่านั้นไม่มีกระทรวงให้ดูแล นะถัดมาพ้นวาระทักษิณ1ไปแล้วเข้าสู่ทักษิณ2นะครับทักษิณ2ก็ยังเป็นพรรคไทยรักไทยเหมือนเดิม 2548 นะครับคุณสมศักดิ์นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแหมสุดยอดเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทุกด้าน
ในทุกด้าน
นั่งได้หมดนะฮะ เสร็จปุ๊บก็ เกิดการแล้วก็ต่อมาก็มานั่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับจนถึงปี 2549 แล้วก็เกิดการปฏิวัตินะมีคมช.เข้ามานะครับหลังจากนั้นเองเนี่ยนะครับคุณปฏิวัติหลังปฏิวัติเสร็จคุณสมศักดิ์ก็เลยไปออกจากพรรคไทยรักไทยนะครับก็เลยไป ตั้งพรรคใหม่นะฮะ ตั้งพรรคใหม่ก็เป็นกลุ่มใหม่ชื่อกลุ่มวังน้ำยมนะครับ หลังจากกลุ่มวังน้ำยมเสร็จก็ไปร่วมนะฮะกับทางพรรคประชาราชซึ่งโดยคุณสนอเทียนทองนะครับเป็นหัวหน้าพรรคตอนนั้นเนี่ยก็ไปอยู่เสร็จนะฮะระหว่างนั้นเองเนี่ยก็มีการพิจารณาเรื่องของการยุบพรรคไทยรักไทยพอดีคุณสมศักดิ์นี้เป็นกรรมการบริหารพรรคก็เลยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็เลยให้ภรรยานะครับไปสังกัดไปเป็นเลขาธิการพรรคประชาราชนะครับ หลังจากนั้นเองปรากฏว่าอยู่ไม่ได้ทะเลาะกับคุณสมัครก่อนเนี่ยนะครับทางด้านของคุณสนอนะแล้วก็ คุณอุไรวรรณกับทางด้านของคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ก็ออกจาก ประชาราษฎร์และก็มาตั้งกลุ่มใหม่นะตั้งพรรคใหม่ชื่อพรรคมัชฌิมาธิปไตยนะครับระหว่างนั้นเองประชาราษฎร์ถูกยุบพรรค
ค่ะ
ประชาราษฎร์ถูกยุบนะแล้วก็ มัชฌิมาก็ถูกยุบอีกนะครับทางนั้นทำให้การตัดสิทธิ์ทางการเมืองของคุณอุไรวรรณเทียนทองก็โดนตัดสิทธิ์ไปด้วยคุณสมศักดิ์อยู่มาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะผ่านช่วงสถานการณ์การเมืองต่างๆนะครับ จนที่สุด 2557 พ้นวาระของ 5 ปีเป็นที่เรียบร้อยก็เลยมาสมัครเป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยลงสสแบบบัญชีรายชื่ออยู่ลำดับที่ 16 นะครับบทบาทตอนนั้นก็เป็นแค่สสในสภาแต่เป็นฝ่ายรัฐบาลนะ
อืม ค่ะ
ย้ำเพื่อไทยเป็นฝ่ายรัฐบาลไม่ใช่ฝ่ายค้านนะฮะหลังจากนั้นเองนะครับเกิดการรัฐประหาร
อืม
2557 คสช.เข้ามาคุณสมศักดิ์ก็ออกจากพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ไปรวมกลุ่มพูดคุยกับทั้งคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและก็คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ก็ก่อกำเนิดเป็นกลุ่มสามมิตรขึ้นมาและสามมิตรนี้ปัจจุบันก็มาร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐณบัดนั้นจนถึงบัดนี้
ค่ะ
เคยอยู่กับไทยรักไทยมาก่อนเคยอยู่กับเพื่อไทยมาก่อนอยู่กับไทยรักไทยผู้พี่ก็คือคุณทักษิณอยู่กับเพื่อไทยผู้น้องก็คือคุณยิ่งลักษณ์นะวันนี้จะกลับไปอยู่กับเพื่อไทยผู้หลานองค์อิงมันก็ไม่ได้แปลกอะไร
อา
นะฮะแต่เจ้าตัวเนี่ยรอดูท่าทีกันก่อนแต่วันนี้ระหว่างที่มีการพูดถึงคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับเมื่อวานเนี่ยมันเกิดเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งขึ้นมาเมื่อทางด้านของดาราคนหนึ่งก็คือคุณปราบประดลสุวรรณบางคุณม้วย
ค่ะคือ
เมื่อวานคุณปราบประดลเนี่ยไปที่ DSI เนี่ยนะฮะไปยื่นหนังสือถึง DSI ถึงพนักงานสอบสวนเนื่องจากว่ามายื่นเรื่องวันนี้อยากจะขอให้ทาง DSI เนี่ยช่วยเร่งดำเนินการคดีของผมหน่อย
อืม
ผมเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาคดีฟอกเงินที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องเนื่องจากว่ามีรถของภรรยาเนี่ยนะก็คือคุณกูกีเนี่ยนะไปจอดอยู่ที่บ้านของตนเองก็เลยถูกกล่าวหาไปด้วยว่าถูกพ่วงหางเลขไปด้วยว่าเป็นเรื่องของการฟอกเงิน วันนี้ 6 เดือนแล้วไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยแต่ผลกระทบคือคนไม่จ้างงาน
ใช่เสียงานเสียรายได้
ขาดงานขาดรายได้นะฮะและก็เลยมาให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อวานและสิ่งที่สัมภาษณ์และมีการแฉเกี่ยวกับเรื่องของระหว่างที่ดำเนินคดีก่อนที่จะถูกดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหามันมีคนพยายามจะมาติดต่อหาทางช่วยเหลือ คนคนนั้นอ้างว่าเป็นทนายความฮอนคูก
ค่ะ
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพูดแบบนี้เลยนะฮะ ลองฟังดูครับอีกรอบหนึ่งฮะ
หน้าที่ท่านหนึ่งก็คือน้องเนี่ยมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทเขาบอกว่าสนิทกันซึ่งผมไม่รู้จักคนนี้มาก่อนนะฮะก็ติดต่อผมมาว่าเขารู้จักกับ ที่ปรึกษาของ เลขาธิการรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะฮะ เลขารัฐมนตรีท่านนี้ เลขาที่ปรึกษาของคนนี้โดยตามนามบัตรตามตำแหน่งกันนะเขาเป็นที่ปรึกษาของเลขาท่านนี้ ว่าต้องการจะมาคุยกับผมเพื่อที่จะให้ความช่วยเหลือในคดีน้องตอนนั้นน้องอยู่ในเรือนจำแล้ว
ครับก็ปูดออกมาว่ามีการเรียกรับเงินค่าดำเนินการช่วยเหลือวิ่งเต้นเนี่ยนะ10 ล้านบาททนายฮอนคูกนะฮะแล้วก็มีการพูดถึงเลขาธิการรัฐมนตรีด้วยร้อนเลยสิครับเรื่องนี้ ตอนถัดมาเวลาไม่เท่าไหร่เนี่ยนะครับว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะฮะท่านเป็นเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของคุณสมศักดิ์เนี่ยก็ออกมาแถลงเลยยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงที่ตนเองเนี่ยมีที่ปรึกษาคือทนายโฮนคูกยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงมีจริงๆก็คือทนายเฮง ทนายเฮงเนี่ยนะฮะ ก็ทำหน้าที่ในการให้คำปรึกษาตนเองทนายเฮงมีชื่อว่าว่าที่ร้อยตรีกฤษดากฤษเมธานนท์นะครับ ทนายเฮงเนี่ยนะฮะได้มีการไปพูดคุยกับทางคุณปราบประดลจริง มีการพูดคุยครั้งนั้นเนี่ยนะไม่มีการพูดเรื่องของเงินเรื่องของทองเรื่องของการไปหาหัวคิวการไปวิ่งเต้นอะไรต่างๆไม่มีนะ ถ้าเกิดคุณปราบประดลมีพยานหลักฐานต่างๆให้ไปแจ้งความเลย แต่ถ้าไม่มีหลักฐานพยานแล้วไปกล่าวหาเขาเสียหายระวังเขาอาจจะดำเนินคดีกับคุณนะ
อืม เขาฟ้อง ค่ะ
นี่นะฮะ แต่รายละเอียดเรื่องนี้คุณธนกฤษนี่ไม่เท่าไหร่ไปฟังเจ้าตัวทนายเฮงเลยดีกว่าว่าให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรบ้างเชิญครับ
ผมไม่ปฏิเสธครับเพราะว่าเป็นที่ปรึกษาที่ผมเชิญมาถามในบางครั้งซึ่งผมเนี่ยมีทีมงานในการช่วยเหลือคดีความเพราะว่าผมรับเรื่องร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นจำนวนมากบางครั้งเนี่ยผมก็จะมีทนายเพื่อนที่อาสาเป็นจิตอาสาเข้ามาช่วยเพราะแต่ละคนไม่ได้มี เบี้ยหวัดหรือเงินค่าตอบแทนของกระทรวงเลยแม้แต่สลึงเดียว นะครับดังนั้นก็จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไป นะครับสำหรับทนายความที่เข้ามาช่วยงานผมเนี่ยก็ต้องถือว่า
ครับทางด้านของคุณธนกฤษก็บอกว่าวันนี้คนที่อยู่ข้างๆตนเองเนี่ยก็คือว่าที่ร้อยตรีกฤษดาหรือทนายเฮงเนี่ยนะวันนั้นเนี่ยได้มีการเข้าไปพูดคุยกันจริงๆแต่ไปในครั้งนั้นเนี่ยทำหน้าที่ในบทบาทของทนายความนะครับก็ไปให้คำปรึกษาและก็ไปให้ข้อมูลส่วนจะบอกว่าโอ้โหเป็น10 ล้านอะไรต่างๆไม่มีหรอกแต่ตนเนี่ยได้สื่อสารว่าคดีนี้มันมีฐานความผิดเยอะมีผู้เสียหายเยอะมีคดี ห้วงเวลาของการตัดสินเนี่ยอายุความมันเยอะก็อาจจะต้องใช้เงินในการประกันตัวก็เป็นเรื่องปกติคุยเรื่องของเม็ดเงินต่างๆมันเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ทั้งหมดเจ้าตัวก็ได้ไปแจ้งความเอาผิดคุณปราบนะครับที่ไปให้สัมภาษณ์และก็มีการกล่าวหาพูดถึงนะฮะส่วนพยานหลักฐานจะมีขนาดไหนอย่างไรทั้งสองฝ่ายก็เตรียมข้อมูลแล้วก็ไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะนี่คนนี้ทนายเฮงนะครับ
นี่คือทนายเฮง
ซึ่ง วันนี้สิ่งที่เราจะสื่อสารต่อเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องของการกล่าวหาเรื่องของการพูดถึงเรื่องที่ว่อนอยู่ในโลกออนไลน์มาตลอดห้วงเวลาที่รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอยู่มันก็มีจดหมายน้อยมันก็มี เขาเรียกว่าการว่อนของข่าวลือข่าวปล่อยอยู่พอสมควรนะครับประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะฮะว่าข้อเท็จจริงของการกล่าวหาหรือการวิ่งเต้นหรือการเรียกเงินตบทรัพย์วิ่งให้คดีหลุดต่างๆนานาเนี่ยมันมีจริงหรือไม่นะครับมันมีข้อเท็จจริงไหมหรือว่ามันเป็นแค่ คำกล่าวอ้าง ทีมข่าว TOP NEWS ของเราได้รับการเปิดเผยนะครับจากแหล่งข่าวคนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวทีมงานเปลี่ยนภาพก็ได้นะครับเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่าเป็นคนนี้นะฮะ โดยบอกว่ามีหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ มีเรื่องร้องเรียนมาโดยตลอดนะครับ แหล่งข่าวคนนี้บอกก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะ มีการเริ่มต้นของการวิ่งตบทรัพย์ แต่ก็ต้องรู้มาก่อนว่ามีการยึดทรัพย์อะไรไปบ้างมีมูลเหตุแห่งทรัพย์เท่าไหร่มีผู้ต้องหาหรือเป็นใครบ้างที่เกี่ยวข้องเมื่อดูจากสำนวนคดีก็จะดูระยะเวลาของสำนวนคดีและก็ต้องมีการทำเรื่องผ่านเลขานุการของกรมจากนั้นก็จะมีฝ่ายการเมืองที่มีอำนาจและก็มีช่องทางของการมาหาผลประโยชน์แล้วก็จะเข้ามาพูดคุยนะครับฝ่ายการเมืองก็จะส่งทนายความเขาเรียกว่านอมินีเข้าไปเป็นตัวกลางเพื่อเจรจาเพื่อได้รับผลประโยชน์สมมุติอันนี้แหล่งข่าวคนนี้กล่าวว่าไม่ได้ระบุชื่อใครเลยนะฮะไม่ได้ระบุชื่อใครแหล่งข่าวคนนี้กล่าวว่าสมมุติว่ามีตัวกลางไปพูดคุยหากผู้ต้องหาอยากจะได้รถหรูคืนหรืออยากจะได้ทรัพย์สินคืนตั้งแต่5ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยก็จะทำให้ทำอย่างไรได้บ้าง ตัวกลางก็จะรับเรื่องทำแบบนั้นแบบนี้และก็จะมีการพูดคุยกับข้าราชการระดับสูงของอีกหน่วยงานหนึ่งนะฮะที่เป็น ทนายความของรัฐเนี่ยนะครับ ดำเนินการอย่างไรเสร็จแล้วก็จะมีการเรียกรับผลประโยชน์กันนะครับโดยส่วนอื่นเนี่ยนะฮะเวลาการจะปล่อยอนุมัติรถออกไปคืนตามของกลางเนี่ยเขาก็จะอ้างตามป.85 หรือว่าวิธีการพิจารณาความนะครับของปวิอาญาที่ทำให้เจ้าหน้าที่พนักงานผู้จับกุมหรือผู้ถูกจับกุมเนี่ยมีอำนาจในการค้นหาตัวยึดอายัดสิ่งต่างๆได้มีอำนาจในมาตรานี้ไว้อยู่เนี่ยนะครับเขาก็เลยจะใช้ตรงนี้ในการเป็นช่องทางของการเจรจาพูดคุยเพราะอำนาจในการตรวจสอบแปลว่าอะไรตรวจสอบพบความผิดหรือไม่พบความผิดถ้าพบความผิดก็ดำเนินคดีถ้าไม่พบความผิดก็ปล่อยคืนของกลางอันนี้คือช่องโหว่ที่ทำให้คนกลุ่มนี้อาศัยตรงนี้ไปดำเนินการใช่หรือไม่แต่ประเด็นของการตั้งคำถามเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเราย้อนรอยกลับไปดูนะครับ ที่ผ่านมาในห่วงที่คุณสมศักดิ์เทพสุทินนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับสวสมชายแสวงการนี่ก็เคยออกมาปูดข้อมูลเรื่องของกระบวนการวิ่งเต้นช่วยเหลือผู้ต้องถูกคุมขังในเรือนจำให้ได้รับสิทธิ์ในการลดโทษแบบต้นปีลดโทษเป็นนักโทษชั้นดีอะไรต่างๆนะปีหนึ่งอาจจะลดหลายๆรอบหลายๆครั้งเผลอแป๊บเดียวคดีเป็นหลายสิบปีเนี่ยนะฮะแป๊บเดียวไม่กี่ปีออกมาแล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะอย่างแชร์แม่ชะม้อยวันดีคือดีอ้าวไปเป็นประธานกล่าวเปิดงานแต่งงานเฮ้ยออกมาได้อย่างไร
ใช่เพราะตอนนั้นคนไปดูว่าหวยโทษเขาเยอะมาก
นะฮะ เราก็เลยมาลงในรายละเอียดเรื่องนี้เดี๋ยวชำแหละเรื่องนี้ให้ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะแล้วก็ไล่เรียงกันหน่อยคือที่เป็นประเด็นใหญ่เลยเนี่ยแล้วก็หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยไปคือกรณีการลดโทษผู้ต้องขังคดีจำนำข้าวนะคะจำได้ไหมคะว่าตอนนั้นเองเนี่ยหลายคนตั้งคำถามไปที่คุณสมศักดิ์ว่ากระบวนการในการอภัยโทษหรือว่าการลดวันต้องโทษเนี่ยมันมีกระบวนการที่ถูกขั้นตอนหรือไม่เพราะว่าในขณะนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิสารผลอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ตอนนั้นเองเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยศาลพิพากษากำหนดโทษ36 ปีได้รับลดโทษไปเมื่อปี 64 ครั้งแรกนะคะเหลือแค่ 12 ปี ครั้งที่ 2 เหลือเพียงแค่ 8 ปี ซึ่งจะพ้นโทษ 25 สิงหาคมปี 68 หรือจะเป็นคุณบุญส่งอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตอนนั้นเองเนี่ยศาลพิพากษาไว้ที่ 48 ปี ลดไปลดมาล่าสุดนี้เหลือต้องโทษเพียงแค่ 10 ปี จะพ้นโทษปี 2571 หรือว่าทางด้านของอดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศคุณมนัสสร้อยพลอยคนนี้เนี่ยตอนนั้นก็เป็นนักโทษชั้นเยี่ยมกำหนดโทษตั้ง 40 ปีลดแล้วล่าสุดจาก 40 ปีเหลือแค่ต้องโทษ 8 ปีพ้นกำหนดโทษปี 2569 นะหรือแม้กระทั่งเสี่ยเปียงเองก็ตามในเรื่องของคดีโครงการจำนำข้าวศาลในพิพากษาเอาไว้ที่ 48 ปีลดไปลดมาตอนนี้เหลือโทษจำคุกแค่ 6 ปี 3 เดือน 26 วัน หรือว่าจะเป็นกรณีของคุณจุฑามาศสิริวัลอดีตผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตอนนั้นมันมีกรณีเรื่องของการเรียกรับเงินจากนักธุรกิจชาวอเมริกันในการ จัดงาน Bangkok Film นะคะ
ครับ
ครั้งแรกเลยเนี่ยศาลกำหนดโทษไว้ที่ 50 ปี
จาก 50ปี
ลดมาล่าสุดนี้นะเหลือเพียงแค่
ครับ
9 ปี 5 เดือน 24 วัน
โอ้โหอีกแป๊บเดียวก็จะเข้าหลักเกณฑ์แล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะได้ออกมาแล้ว
ใช่ค่ะ จะพ้นโทษอยู่แล้วหรือกรณีทุนจีนสีเทาเองก็ตามที่ตอนนั้นเนี่ยทั้ง
นะ
DSI ทั้งตำรวจเนี่ยเข้าไปตรวจค้นนะคะที่สถานบ้านพักของอดีตกงสุลนาอูรู
ครับ
แล้วก็มีการไปเรียกรับเงิน 9 ล้านบาทเพื่อแลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยชาวจีนหรือว่าจะเป็นกรณีนะของคุณกองสลากพลัสหลายคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมเรื่องของฐานการฟอกเงินเนี่ยมันดำเนินการไปอย่างล่าช้าเหลือเกินแล้วอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากคือมีการโอนเงินออกจากบัญชีเนี่ย300 กว่าล้านบาท ก่อนที่ DSI เนี่ยจะมีการอายัดเพียงแค่ 2 ชั่วโมงมันก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตตั้งข้อคำถามว่า DSI มีส่วนรู้ส่วนเห็นไหมเป็นหนอนบ่อนไส้หรือเปล่านี่คือประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะคะในยุคของคุณสมศักดิ์เทพสุทินที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและนี่คือคำถามว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยจะตอบคำถามกับสังคมยังไงบ้าง
ครับ แต่สิ่งที่คุณสมศักดิ์ท่านก็ใจดีมากนะครับไม่ได้มีการพูดถึงหรือตั้งกรรมการสอบหรือไปดูซิว่า ข่าวลือต่างๆนานาที่เขาร้องเรียนกันบัตรสนเทศต่างๆเนี่ยนะมันจะใช่ไหมเลขาของเราเข้าไปเกี่ยวข้องไหมเข้าไปดูจริงหรือเปล่าถ้าไม่ผิดจะถ้าผิดก็จะฟันเอาไม่เลี้ยงอะไรต่างๆนะไม่มีท่าทีแบบนี้ออกมานะก็ปล่อยให้มันเงียบๆไปไม่อะไรเดี๋ยวมันก็เงียบๆไปนะครับเดี๋ยวไม่นานคนก็ลืม
อืม ใช่ค่ะ อืม ก็เหมือนนี่ไงกรณีของลดโทษอะคดีจำนำข้าวแบบโอ้โหเป็นข่าวช่วงหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้เงียบหายไปคุณสมศักดิ์ก็ตอบอะไรไม่ได้
ครับ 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 ไม่แต่ที่สุดแล้วก็มีการไปรื้อก็ไปแก้ข้อกำหนดต่างๆนะฮะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store